สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางของวันที่ 11 เดือน 11 จากพฤศจิกายน 2568 จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ สำหรับแนวทางของวันที่ 10 จ้า แนวทางฮั่งเส็งรอบเช้าให้เด่น 2 กับ 1 ผลของรอบเช้า305หลัง2 2โอ้โหมาเหล็กเบิดเลย2 2จับคู่พลาดไปแต่เขามาเหล็กเบิดเนาะเด่น2ดู2เขามา2เด้งจ้ะสำหรับรอบเช้า รอบบ่ายเด่น9กับ8ผลรอบบ่าย906 2 3โอ้โห2 3เด่น2อยู่เช้ามาออกบ่ายอีก สำหรับเด่น9ของเฮาเนาะ90มาอยู่หลักร้อยหลัก10จ้ะพี่น้องสำหรับ90มาแค่เลขเด่นเนาะรอบเช้าจ้ะมาสะเบิด22เลยสำหรับที่11มื้อนี้ฝากตามต่อละค่ะเนาะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาจะมื้อนี้ขอไปไว้เนี่ยนิดหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใกล้แล้ว ติดธุระจะนิดหนึ่ง ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงหายแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางมื้อนี้รอบเช้าให้เด่น2กับ1วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จะ2 3 2 0 2 5 2สิเอา26หรือสิเอา21ดีเนาะนี่ เอา21ละกัน29สำหรับเด่น1 3 1 0 1 5 1 8 1 9ตัวประกบคู่เมื่อนี้รู้สึกว่าสิบ่ค่อยคือกันเด้อเนี่ย เลขกระจาย สำหรับรอบบ่ายให้เด่น0กับ9วิ่งลูดจ้ะจับคู่0 3 0 5 1 2 0 8สำหรับ เด่น9 3 9 5 9 2 9 6 9 0เดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนจ้า สำหรับเด่น9รอบบ่ายมื้อนี้เน้น90กับ92เด่น3เน้น03 05 10 15 25 29ละกัน เรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆโตเด่นโตจอเต็มๆสบายบนล่างละกันเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจะมีตัวมักตัวชอบปล่อยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางมีข่าวมีรุดจากขอให้เฮงๆปังๆโชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงสำนีละกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า